สวัสดีครับอยู่กับผมช่องอึ่งออนทัวร์ครับ ผมจะมารีวิว รถป๋าศักดิ์ครับหรือว่าอ้ายลาวอุบลครับ คันนี้ออกมา
ท่านนั้นอยู่พะเยา
เฮ้ยเอาโทรศัพท์ถ่ายหรือเครื่องคิดเลขอะ ฮะ
<laughs> นี่ก็สวยด้วยนะเนี่ย
เออสวยเลยถือนิ่งๆดิถ่ายคลิปอ่ะ บุหรี่ก็ค่อยดูที่บุหรี่ไปไหนเนี่ย ก็จะทำงานในคีบบุหรี่แล้ว
นี่ก็เป็นรถอ้ายสมศักดิ์ครับผม ไอ้ลาวอุบล
อ๋อคือแล้วเลขก็คือเล่าหมด
คันนี้เท่าไหร่นะพี่ คันนี้เราออกคันที่เท่าไหร่แล้วครับ
ท่านนี่สามครับ
คันที่3ครับ คันนี้คันที่3แล้วครับ
ท่านแรก
ได้ยินมาแว่วๆนะครับคันนี้ ดาว 80,000 ครับ ส่ง ประมาณ 70,000 ครับ 70,000 กว่าครับ นี่ก็เป็น12 ล้อ 306 2 เพลาครับ นี่ครับ 2 เพลาครับใหม่แกะกล่องเลยครับคันนี้ บริษัท ST ครับ ทำได้สวยมาก ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับครับผม
แต่ท้ายไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับท้
ไปหาตีรถคนอีกแล้ว
ายก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนี่ยถ้าตามจริงนี่มันต้องเต็มไอ้ตรงนี้นะครับเนี่ยครับ
ไม่เล่นเนาะ
นี่ครับเต็มตรงนี้ สวยครับ
เดี๋ยวเขาจุ่มให้นะ เอาสัก5 นาทีนะถ่ายคลิปอ่ะ
รถหนักว่าเมื่อกี้นี้ได้ยินแว่วๆนะครับ11 ตันกว่านะครับรถคันนี้11 ตันครับ หม้อลม1 2 3 4 5ครับหม้อลม5 ลูก แล้วก็ ไอ เบรกชอบ ไอเสียครับ แต่เสียง เครื่องนี้เงียบมากเลยครับ นี่ครับ วิ่งได้3 เที่ยวแล้วครับคันนี้
ดูไปดูไป
เงามากเลยครับ
เอามากเลยครับ
เฮ็ดจังไหนเนาะจะได้ขับเนี่ยครับ ผมก็ขับได้แต่6 ล้อนะมั้ง รถอุบลครับมาเยือนแม่สอดครับผม รถคนดัง TikTok ครับ หรือว่า ป๋าสมศักดิ์ครับผม คนดังใน TikTok ครับออก คันที่3แล้วครับ เงียบมากครับผม กระจก เงาอย่างเงาอะกระจกครับ
รถใหม่เนาะ อยากขับไหม
อยากขับอยู่ แต่ใบขับขี่ไม่ถึงครับต้องไปทำท3ครับ
ได้บ้าเปล่าพอสองผมขับได้
เหรอ
อือ
ไม่ได้ท่อสองนะครับ
ท2ก็ขับได้ปะครับอ๋อได้
ผมก็ใช้ท่อสองกันตอนนี้
แต่ส่วนมากเขาควบคุมถ้าจริงๆนะเขา
แต่ขนส่งอ่ะมันไม่ได้แต่ว่าตำรวจได้มันไปได้อ่ะ
อ๋อ
ครับ
ได้เหรอไม่รู้นะ
ท 2
แต่ว่าขนส่งอ่ะขนส่งมาให้แต่มันได้ใบอ่ะมันเป็นรถหนักจูง มันไปแค่เสือผ่านมา
ใช่ถ้ามันเงี้ยไม่ได้ถ้า
อ๋อ
ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ครับ
เป็นรถไม่ได้ แต่นี่เราไม่ได้พ่วง
ครับไม่ได้พ่วงได้มันก็ไป
ท2ขับได้ครับท2แต่ตามจริงนี่
ไปนะ
ท3นะครับ ถ้าท2ก็ขับได้นะครับผมเพิ่งรู้ครับตามจริงนึกว่าเดี๋ยวท3นะครับ
ป.3หรือเปล่าป.3หรือม.3
ท3ท3ครับ
ไปขี่ป.3ขับได้แล้วผม
<laughs>
มดไปดิมดไป
ดูครับ
เออตรงนั้นดิ
ใหม่ทุกอย่างครับเพิ่งออกมา
ไปดูลูกสูบได้เปล่าใหม่ว่าลูกสูบอ่ะ
นี่นะครับหวย เที่ยวหน้าพี่น้องไงของไอ้ลาวอุบลซื้อเด้อ
ไปกี่นาทีแล้วยัง
เจอกันคลิปหน้าผมช่องอึ่งออนทัวร์ครับผมวันนี้มารีวิวรถ อ้ายสมศักดิ์ครับหรือว่าอ้ายลาวอุบลครับ